สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งคืออะไร สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกกันสั้นๆว่าพอดอหนึ่งก็คือกลุ่มจุลินทรีย์เชื้อราและแอคติโนไมซิสที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อให้เราสามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการทำปุ๋ยหมักได้ดียิ่งขึ้นและเร็วขึ้น เพราะมันจะช่วยย่อยสลายไขมันและเซลลูโลสที่มี วัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักที่เราต้องนำมาใช้กับพอดอหนึ่งก็มีตามนี้ หนึ่ง เศษพืชแห้ง หนึ่งพัน กิโลกรัม พวกฟางข้าว ทลายปาล์ม เปลือกถั่ว ขี้เลื่อย กาแฟเป็นต้น สอง มูลสัตว์ สองร้อย กิโลกรัม ขี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้หมู ได้ทุกขี้ สาม ปุ๋ยไนโตรเจน สำหรับปุ๋ยไนโตรเจนจะต้องแยกสายกันระหว่างคนที่ทำเกษตรเคมีและเกษตรอินทรีย์ เกษตรเคมีให้ใช้เป็นปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือแอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือแอมโมเนียมไนเตรตซัลเฟต สามสิบศูนย์ศูนย์ ก็ได้ ใช้ปริมาณ สอง กิโลกรัม ส่วนเกษตรอินทรีย์เราไม่สามารถใช้ปุ๋ยเคมีได้ เพราะฉะนั้นไนโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบ เราจะเอามาจากน้ำหมักชีวภาพปลา ใช้ปริมาณ เก้า ลิตร สี่ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งใช้ปริมาณ หนึ่ง ซอง เราสามารถไปขอสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งได้ตามสถานที่ต่อไปนี้ สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน หรือติดต่อขอจากหมอดินอาสาก็ได้ ซึ่งในการขอไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถขอได้เลย ทีนี้คงเข้าใจเกี่ยวกับสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งแล้วนะ และถ้าใครสนใจใช้ชีวภัณฑ์กำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืชแบบไม่ใช้ยาเคมี ก็กดดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวัน